ในส่วนตรงนี้จะเป็นห้องโถงนะครับผมซึ่งเป็นอะไรที่กว้างใหญ่มากเลยครับแล้วก็สวยด้วยนะครับ นี่ครับอันนี้จะเป็นห้องนอนห้องแรกนะครับมีขนาดอยู่ที่ห้าคูณสี่เมตรนะครับใหญ่มากครับท่านผู้ชม บ้านนี้เป็นการแบ่งสัดส่วนที่ได้ลงตัวมากเลยนะครับ ห้องนอนครับจะหันหน้าเข้าหากันนะครับ ไม่ได้หันเข้าไปที่ห้องโถงครับ แล้วก็จะมีห้องน้ำรวมอยู่กั้นกลางนะครับถือว่าเป็นการออกแบบที่ ถือว่าลงตัวนะครับต่อไปเรามาดูห้องครัวครับสวยมากเลยครับท่านผู้ชมห้องครัวนี้ใหญ่มากครับมีขนาดสี่คูณสี่เมตรเลยนะครับ สวัสดีครับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับ channel บ้านสวนห้วยจระเข้มากนะครับมาพบกับผมเช่นเคยนะครับแขกนะครับวันนี้ผมก็มาอยู่หน้าบ้านของคุณหนิงนะครับ ยังไงก็ต้องขอขอบคุณคุณหนิงด้วยนะครับที่ให้ช่องบ้านสวนห้วยจระเข้มากได้มารีวิวบ้านสวยๆของคุณหนิงนะครับวันนี้ผมก็มาอยู่ที่ บ้านตะโกนะครับตำบลบ้านยางอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์เช่นเคยอีกแล้วนะครับเพราะว่าผมอยู่บุรีรัมย์ครับ วันนี้ผมก็มีบ้านโมเดิร์นสวยๆนะครับ เป็นโมเดิร์นหลังคาสอง step นะครับเพิงหมาแงนนะครับมีอยู่ step บนก็เป็น step ตัวบ้าน step ล่างก็เป็น step ระเบียงนะครับมีด้านหน้ากว้างอยู่ที่แปดเมตรนะครับลึกสิบสามเมตรก็ตกอยู่ที่หนึ่งร้อยสี่ตารางเมตรนะครับ บ้านนี้มีมูลค่าอยู่ที่ แปดแสน บาทนะครับถ้าราคาปัจจุบันนะครับแต่ตอนที่น้องสร้างครับราคาอยู่ที่ประมาณ หกแสน ถึง เจ็ดแสน นะครับซึ่งเป็นบ้านที่น้อง ได้ทำการสร้างโดยการซื้อวัสดุเองแล้วก็จ้างผู้รับเหมาต่างหากนะครับ ผู้รับเหมาก็ได้ข่าวว่าประมาณอยู่ที่ประมาณ สองแสนห้าหมื่น ถึง สองแสนเจ็ดหมื่น นี่แหละครับวันนี้ก็มาดูผลงานของน้องหนิงนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลยครับตามผมมาเลย อันนี้ก็จะเป็นด้านหน้าของตัวบ้านนะครับ กว้างแปดเมตรนะครับในแต่ละล็อกจะมีความกว้างอยู่ที่สี่เมตรสี่เมตรนะครับ ด้านหน้าก็จะเป็นการตกแต่งด้วยหินกาบนะครับ อันนี้จะเป็นหินกาบนะครับแล้วก็เคลือบแข็งนะครับ เป็นหินกาบสีดำนะครับเคลือบแข็ง ก็มีไฟกิ่งนะครับสองบนล่างนะครับแล้วก็มีสลับ สลับเอ่อไม่ใช่สลับปูนครับเป็นสลับแผ่นสมาร์ทบอร์ดนะครับ นี่ครับแล้วก็มีไม้เฌอร่าข้างบนนะครับปิดในส่วนของดั้งของหลังคานะครับอันนี้จะเป็นในส่วนของด้านหน้าของห้องนอนแรกของตัวบ้านนะครับอันนี้จะเป็นหน้าต่างบานฟิกนะครับอลูมิเนียมอบดำกระจกใสเขียวนะครับในส่วนตรงนี้ก็จะเป็นบัวปูนนะครับมีอยู่ติดตั้ง ทุกวงกบทุกหน้าต่างทุกประตูของตัวบ้านเลยนะครับต่อไปเราดูในส่วนของทางขึ้นไปยังตัวบ้านนะครับ นี่ก็จะเป็น ระเบียงครับระเบียงบ้านนะครับมีความกว้างอยู่ที่หนึ่งเมตรห้าสิบนะครับยาวสี่เมตรนะครับ ก็จะมีบันไดอยู่ สองขั้นนะครับอันนี้จะเป็นจมูกอลูมิเนียมนะครับ ขออภัยนะครับเป็นจมูกสแตนเลสนะครับ จมูกบันไดสแตนเลสกันลื่นนะครับอันนี้จะเป็นกระเบื้องผิวหยาบนะครับ ก็ตรงนี้พื้นกระเบื้องก็จะพื้นของระเบียงก็จะเป็นกระเบื้องผิวหยาบเช่นกันนะครับขนาดหกสิบคูณหกสิบนะครับ นะครับสวยงามมากครับเป็นบ้านโมเดิร์นที่ น้องหนิงออกแบบเองนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นบานโชว์นะครับเป็นบานโชว์ขนาดสูงมากเลยนะครับ สองมีอยู่สองช่องนะครับเป็นบานฟิกนะครับบานตายนะครับสองช่องอลูมิเนียมอบดำกระจกใสเขียวนะครับ เราไปดูในตัวบ้านกันเลยครับ ตามมาเลยครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของระเบียงหน้าบ้านนะครับก็จะเป็นการทำเป็นแบบ ระเบียงเคาน์เตอร์บาร์นะครับ ก็น่าจะยังไม่เสร็จนะครับ น่าจะต้องลง แลกเกอร์นะครับ ตอนนี้อันนี้เป็นไม้นะครับ อันนี้เป็นเหล็กกล่องนะครับระเบียงเหล็กกล่องอันนี้เป็นเหล็กกล่องหน้าสามอันนี้เป็นเหล็กกล่องนิ้วคูณสองนะครับอันนี้จะเป็น เหล็กเอ่อตะข่ายนะครับ ก็อันนี้เป็นเหล็กนี้เหล็กกล่องนิ้วคูณสองนี่เหล็กกล่องหน้าสามนะครับ ก็จะเป็นสเปคประมาณนี้นะครับ ก็ทาสีดำนะครับเป็นสไตล์โมเดิร์นนะครับ ต่อไปเรามาดูในส่วนของประตูนะครับ เป็นประตูบานเลื่อนครับเลื่อนได้ทางเดียวนะครับตรงนี้นะครับอลูมิเนียมอบดำกระจกใสเขียวนะครับอันนี้เป็นประตูอลูมิเนียมบานเลื่อนนะครับบานสไลด์นะครับสไลด์ได้บานเดียวมีความกว้างอยู่ที่สองเมตรสิบสูงสองเมตรสิบนะครับ นี่ เราดูฝ้าครับฝ้าที่สวยมากเลยครับ เป็นฝ้าระแนงนะครับ แต่ไม่ใช่ระแนงครับเป็นแผ่นสมาร์ทบอร์ดนะครับลายระแนงนะครับ นี่ครับมีนี่มีบัวด้วยครับ บัวเก็บขอบฝ้านะครับสวยครับมากเลยครับ เป็นบัวไม่แน่ใจว่า พี วี ซี หรือไม้นะครับแต่เป็นบัวลายไม้นะครับ นี่ เก็บขอบของฝ้าทุกจุดเลยนะครับรอบเลยแล้วก็มีโคมไฟนี่นะครับ ต่อไปเราไปดูในตัวบ้านกันครับตามผมมาเลยครับ ในส่วนตรงนี้จะเป็นห้องโถงนะครับผมซึ่งเป็นอะไรที่กว้างใหญ่มากเลยครับแล้วก็สวยด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นม่านไม่ว่าจะเป็นพื้นหรือว่าการตกแต่งผนังนะครับสวยมากครับอันนี้ก็จะเป็นพื้นกระเบื้องแกรนิโต้นะครับขนาดหกสิบคูณหกสิบนะครับ นี่ครับแผ่นใหญ่เลยนะครับหกสิบคูณหกสิบกว้างนะครับ กว้างสี่เมตรยาวเจ็ดเมตรนะครับ ยาวมากครับห้องโถงสุดยอดเลยครับ แล้วมาดูในส่วนของหน้าต่างครับ หน้าต่างนี้เป็นหน้าต่างบานเลื่อนนะครับ นะครับไปให้ดูก่อนนะครับ หน้าต่างบานเลื่อนนะครับเลื่อนสลับเลื่อนเอ่อซ้ายขวานะครับได้แค่ตรงช่องกลางสองบานนะครับ นี่นะครับ ส่วนตรงนี้จะเป็นบานฟิกบานตายนะครับมีอยู่สี่ช่อง แต่มีอยู่สองบานตรงกลางที่สามารถเลื่อนได้นะครับ นี่ประมาณนี้นะครับ เราไปดูส่วนของ ด้านบนกันบ้างนะครับฝ้าครับเป็นฝ้าหลุมนะครับ สวยงามมากครับท่านผู้ชมฝ้าหลุมนะครับลึกประมาณสิบเซนติเมตรนะครับ ก็จะมีบัวเก็บขอบด้วยนะครับเก็บขอบบัวสีดำๆครับ น่าจะเป็นบัว พี วี ซี นะครับเก็บขอบ ทุกจุดเลยครับไม่ว่าจะเป็นฝ้าหรือว่าหรือว่ามุมของหลุมนะครับ สวยงามมากครับนี่ครับ ในส่วนของด้านข้างครับก็จะเป็นโคมไฟดาวไลท์นะครับ น่าจะเป็นโคมไฟดาวไลท์ แอล อี ดี นะครับขนาดสี่นิ้วนะครับ นี่ครับ มีอยู่หกโคมนะครับ รอบ หลุมเลยนะครับแล้วก็มีตรงกลางหลุมนะครับจะเป็นโคมไฟห้อยนะครับ นี่นะครับ หลอดไฟโคมไฟห้อยสวยงามมากครับ อันนี้ในงบประมาณ แปดแสน บาทนะครับในราคาปัจจุบันนะครับ ต่อไปเราดูห้องนอนแรกกันก่อนดีกว่าครับเชิญมาทางนี้เลยครับอันนี้ครับตามผมมาเลยครับ เรามาดู detail ตั้งแต่ประตูเลยนะครับ เป็นประตูลายโมเดิร์นครับสวยงามมากสีดำครับ นี่ครับ เป็นสไตล์ของวัยรุ่นนะครับก็น้องเพิ่งอายุยี่สิบห้าเองครับเป็นวัยรุ่นซึ่งเก็บเงินสร้างบ้านเองนะครับไม่ได้กู้ไม่ได้อะไรเลยถือว่าสุดยอดมากครับ นี่ครับอันนี้จะเป็นห้องนอนห้องแรกนะครับมีขนาดอยู่ที่ห้าคูณสี่เมตรนะครับใหญ่มากครับท่านผู้ชม นี่นะครับ ในส่วนตรงนี้ก็จะเป็นด้านหน้าของตัวบ้านที่เรารีวิวให้ดูตั้งแต่ต้นนะครับเป็นช่องบานตายนะครับสองช่อง ส่วนตัวนี้ก็เป็นหน้าต่างสเปคเดียวกันเลยนะครับ สี่ช่องหน้าต่างสี่ช่องส่วนตรงกลางสอง สองบานนั่นจะเป็นบานเลื่อนนะครับ ฝ้าหลุมนะครับนี่ครับ ห้องนอนนี้มีฝ้านะครับเป็นฝ้าหลุมนะครับ ฝ้าหลุมครับ ก็ลึกประมาณสิบเซนติเมตรนะครับอันนี้จะเป็นโคมไฟซาลาเปานะครับสวยงามมากครับ ดาวไลท์นะครับมีอยู่สี่จุดนะครับสอง สาม สี่นะครับโคมไฟดาวไลท์ แอล อี ดี นะครับ ก็ฝ้าเป็นฝ้าสีขาว ในส่วนของสีในตัวบ้านเป็นสีโทนสีขาวหมดเลยนะครับโทนสีขาวออกแนวควันบุหรี่นะครับ นี่นะครับอันนี้จะมีความกว้างที่ห้าคูณสี่เมตรนี่ครับท่านผู้ชมต่อไปเรามาดูในส่วนของ ห้องน้ำในตัวของห้องนอนนะครับ ซึ่งบ้านนี้ก็จะมีอยู่สองห้องน้ำนะครับห้องนอนห้องน้ำในตัวห้องนอนห้องหนึ่งแล้วก็ห้องน้ำรวมห้องหนึ่งนะครับ เดี๋ยวดู detail แต่ประตูนะครับเป็นประตูโมเดิร์นนะครับขนาดเจ็ดสิบสูงสองเมตรนะครับลูกบิดทั่วไปนะครับ นี่ครับท่านผู้ชมสวยงามมากครับ เข้าไปดูเลยครับ ห้องน้ำในตัวของห้องนอนครับมีขนาดอยู่ที่สอง สองนะครับคูณสองเมตรยี่สิบนะครับ ห้องน้ำในตัวของห้องนอนนะครับสองคูณสองเมตรยี่สิบก็จะมีการแบ่งโซนเปียกโซนแห้งนะครับ ก็จะต่ำกันอยู่ประมาณสามเซนนะครับ ก็จะมีจมูกสแตนเลสนะครับนี่ครับ กั้นระหว่าง step ของโซนแห้งกับโซนเปียกนะครับโซนแห้งกับโซนเปียก อันนี้จะเป็นโซนเปียกนะครับ นี่เป็นกระเบื้องผิวหยาบนะครับสวยงามมากครับดูสิครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ การตกแต่งผนังซึ่ง ออกแบบเองนะครับดูสิครับโอ้โหสุดยอดเลยครับ อันนี้เป็นกระเบื้องลายนูนนะครับ สัมผัสไปอะไรจะรู้สึกว่ามันนูนนะครับ ก็จะมีการทำเป็นแบบทบตรงนี้นะครับช่องทบนะครับเก็บของนะครับอันนี้จะเป็นคิ้วสแตนเลสนะครับ นี่เป็นกระเบื้องขนาดหกสิบคูณสามสิบนะครับ กระเบื้องบุผนังในส่วนของตรงนี้ก็จะมีการ ติดคิ้วด้วยครับเป็นคิ้วสแตนเลสเช่นเดียวกันนะครับ นี่ครับอาจจะมีอันนี้จะเป็นมิตินะครับทำเป็นมิติ นูนขึ้นมานะครับเพื่อจะทำเป็นช่องเก็บของตรงนี้นะครับ นี่นะครับนี่เป็นเป็นแบบ ทำเป็นแบบมิติขึ้นมา ครับต่อไปรูส่วนอันนี้เป็นกระจกอันนี้จะเป็นอ่างล้าง มือชนิดอยู่บนเคาน์เตอร์นะครับ เรามาดูในส่วนของ โซนเปียกนะครับก็จะมี rain shower แล้วก็ฝักบัวและเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับ ก็ จะมีการ ตกแต่งผนัง ที่แตกต่างกันไปนะครับตรงนี้ก็จะเป็นกระเบื้องผิวนูนเช่นเดียวกันแต่โทนจะออกแนว ขาวๆครีมๆลงมาหน่อย soft ๆมาหน่อยนะครับ ตรงนี้นะครับ ตัดกับตรงนี้เป็นกระเบื้องเข้มดำเข้มก็จะบุกระเบื้องตั้งแต่พื้นไปจนถึงฝ้าข้างบนเลยนะครับ ฝ้าก็เป็นฝ้าฉาบเรียบนะครับไม่มีบัวฝ้านะครับอันนี้จะเป็นโคมไฟดาวไลท์นะครับสี่นิ้วนะครับ ครับอันนี้ก็จะเป็นชักโครกวันพีซนะครับ นี่ครับผมโอเคครับต่อไปเราดูห้อง นอนที่สองกันครับ ตามผมมาเลยครับ อันนี้จะเป็นห้องนอนที่สองนะครับ detail เดียวกันเลยนะครับ ประตูโมเดิร์นขนาดเก้าสิบสูงสองเมตรนะครับ อันนี้เป็นลูกบิดก้านโยกนะครับเขาควายนะครับ อันนี้จะมีขนาดอยู่ที่สี่คูณสี่เมตรนะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะไม่มีห้องน้ำในตัวนะครับ ขนาดสี่คูณสี่เมตรนะครับ มีโคมไฟดาวไลท์นะครับสี่จุดนะครับโคมไฟซาลาเปาหนึ่งจุด ฝ้าฉาบเรียบนะครับ ก็มีปลั๊กใช้สอยอยู่สองจุดนะครับนี่จุดหนึ่งนะครับ แล้วก็ด้านหลังจุดหนึ่งครับ นี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นหน้าต่างบานเลื่อนเช่นเดียวกันนะครับ มีอยู่สี่บานนะครับ ขออภัยนะครับมีอยู่สามบานนะครับ เลื่อนเฉพาะ ตรงนี้นะครับ กับตรงนู้นนะครับส่วนตัวนี้เป็นบานตายบานฟิกนะครับเป็นบานช่องแสงนะครับ สวยงามมากครับอันนี้จะเป็นห้องนอนห้องที่สองครับ ต่อไปเรามาดูห้องน้ำรวมกันนะครับเชิญมาด้านนี้เลยครับ บ้านนี้เป็นการแบ่งสัดส่วนที่ได้ลงตัวมากเลยนะครับ ห้องนอนครับจะหันหน้าเข้าหากันนะครับ ไม่ได้หันเข้าไปที่ห้องโถงนะครับ แล้วก็จะมีห้องน้ำรวมอยู่กั้นกลางนะครับถือว่าเป็นการออกแบบที่ ถือว่าลงตัวนะครับ เราดู detail แต่ประตูเลยครับเป็นประตู พี วี ซี นะครับ พี วี ซี นะครับกระจก ฝ้านะครับลูกบิดนะครับขนาดเจ็ดสิบสูงสองเมตรนะครับ ก็จะมีสวิตช์เปิดไฟอยู่ข้างนอกนะครับ ครับเข้าไปก็จะจะมี การลดระดับลงจากตัวบ้านนะครับประมาณห้าเซนติเมตรนะครับอันนี้เป็นคิ้วสเตนเลสนะครับ ครับก็จะเป็นกระเบื้องผิวหยาบนะครับ ก็จะไม่มีการแบ่งส่วนเปียกส่วนแห้งนะครับห้องน้ำรวมก็จะ slope ลงไปด้านตรงท่อระบายน้ำนะครับ อันนี้จะมีความลึกอยู่ที่ สองเมตรสี่สิบนะครับ ยาวสองเมตรสี่สิบกว้างเมตรสี่สิบนะครับ ครับเราดูภาพรวมครับ ตรงนั้นก็จะเป็น หน้าต่างอลูมิเนียมบานเกล็ดบานซ้อนนะครับเป็นช่องลมนะครับแล้วก็กระเบื้องเป็นกระเบื้องบุผนังนะครับสวยงามมากครับขนาดหกสิบคูณสามสิบนะบุได้แนวนอนนะครับตั้งแต่พื้นไปจนฝ้าเลยนะครับ ตามภาพที่เห็นเลยนะครับ ก็จะเป็นชักโครกนะครับแบบทูพีซ ถังน้ำโถนั่งนะครับ ก็จะมีอ่างล้างมือนะครับ ชนิดติดบนผนังนะครับแล้วก็จะมีฝักบัวอาบน้ำนะครับ ผนังก็จะตกแต่ง อยู่สอง แบบนะครับ นี่ครับตามภาพเลยนะครับ คือแบบบุผนังนะครับ ห้องนอนห้องน้ำในตู้ห้องน้ำรวมก็จะโทนซอฟต์ๆหน่อยนะครับถือว่าสวยนะครับลงตัวใช้ได้เลยนะครับ โอเคครับต่อไปเรามาดูห้องครัวครับภูมิใจนำเสนอมากเลยครับสวยมากครับห้องครัว ครับต่อไปเรามาดูห้องครัวครับสวยมากเลยครับท่านผู้ชมห้องครัวนี้ใหญ่มากครับมีขนาดสี่คูณสี่เมตรเลยนะครับ เรามาดู ในส่วนของท็อปปิ้งของเคาน์เตอร์นะครับ ก็จะเป็นเคาน์เตอร์ตัว L นะครับท็อปปิ้งเป็นกระเบื้องแกรนิโต้นะครับ สีดำนะครับกระเบื้องสีเดียวกันหมดเลยนะครับทั้ง ท็อปปิ้งแล้วก็ผนังนะครับ ก็จะเป็นบานซิงค์คู่นะครับ พี วี ซี นะครับบานซิงค์คู่ พี วี ซี นะครับแล้วก็บานซิงค์คู่ พี วี ซี นะครับ อันนี้ก็จะเป็นซิงค์ล้างจานสองหลุมนะครับ อันนี้ก็จะเป็นหน้าต่างบานเลื่อนนะครับ เลื่อนไปเลื่อนมานะครับสลับซ้ายขวาอันนี้จะเป็นมูลี่นะครับ แล้วก็มีคิ้วสแตนเลสนะครับเก็บขอบนะครับสวยงามมากครับนี่ครับผนังครับสวยงามมากครับเป็นกระเบื้องลายอิฐนะครับอิฐฝรั่งนะครับ ก็เป็นกระเบื้องบุผนังนะครับก็จะบางหน่อยนะครับ สวยงามมากครับอันนี้เป็นกระเบื้องที่สวยงามมากเลยตกแต่งตั้งแต่ บนท็อปปิ้งเคาน์เตอร์ไปจนถึงฝ้าข้างบนเลยนะครับ นี่ครับท่านผู้ชมเก็บไว้เป็นไอเดียได้นะครับ อันนี้เป็นกระเบื้องนะครับ ขนาดสามสิบคูณหกสิบนะครับบุในแนวนอนนะครับ นี่ครับต่อไปเรามาดูส่วนของโคมไฟห้อยนะครับห้องครัว สวยงามมากครับ ตรงนี้ก็จะเป็นทางออกไปยังหลังบ้านแล้วนะครับ ก็จะเป็นประตู ยู พี วี ซี นะครับขนาดเก้าสิบสูงสองเมตรนะครับ ก็โอเคครับ สำหรับวันนี้นะครับช่องบ้านสวนห้วยจระเข้มากก็ต้องขอบคุณทุกท่านเลยนะครับที่ติดตามชมคลิปนี้ตั้งแต่ต้นคลิปจนถึงท้ายคลิปเลยนะครับอย่าลืมกด subscribe และกดสั่นกระดิ่งให้กับช่องบ้านสวนห้วยจระเข้มากกันด้วยนะครับเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆไอเดียการสร้างบ้านหลังต่อไปกันนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ